บ่กินแล้วบ่กิน มานั่ง เขาบ่ได้ว่าหยังดอก เขาบ่กินซื่อๆ
ไปกับเมา
สวัสดีครับ
เขาบ่กิน เขาบ่ได้ว่าดอก
อู้ ไม่เจอกันเจาะ เอ้ยเต้ เอ้ยเต้ สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมี elephant Thailand
มาอีกแล้ว ออกกล้องแล้ว
วันนี้ยิ่งลักษณ์เริ่มเจ็บท้องแล้วครับ น้ำเดินแล้วครับ วันนี้เริ่มเจ็บวันนี้ตั้งแต่ตี 2 นะครับ คิดว่าคืนนี้ครับ คืนนี้ออกแน่นอนครับ คืนนี้คลอดแน่นอน
6 โมงทุ่มหนึ่งนี่พอดีนี่
เห็นปะ งาน 6 โมงทุ่มหนึ่งครับ
6 โมงทุ่มหนึ่งพอดีเลย เบิ่ง อันนี้เมืองเริ่มออกแห้งแล้วนะ
เนาะ ผมก็ว่าสั่นแหละ
โอ้ ผมก็บอกไปกันแหละ
ประเมินจากสถานการณ์ใช่ไหม ประมาณ คิดว่าประมาณคืนนี้ครับ ตามที่คาดการณ์ไว้ แหม ดู
เอาทุ่มหนึ่งเอา
ลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน เนี่ยจะถ่ายฝากแม่แม่ FC ครับ
อันนี้ทุ่มหนึ่ง อันนั้นก็ว่า
<coughs> ทางแม่เจ้าสมบูรณ์ก็นมเริ่มตึงแล้วครับ เดี๋ยวถ้าทางนี้คลอดก็คิดว่าน่าจะคลอดตามๆ กันมาครับ คิดว่าคงไม่นาน ห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ครับ มาลุ้นกันครับ นู่นครับ เห็น เนี่ยครับ สังเกตที่ช่องคลอดเขาจะมีมูก จะมีมูกแล้วครับ เมื่อคืนผมก็ลุกมาตั้งแต่ตี 1 ครับ เมื่อเริ่มมีอาการตั้งแต่ตี 1 ครับ มีน้ำเดินมาตั้งแต่ตี 1 เมื่อคืน แต่วันนี้ก็มูกออกทั้งวันแล้วครับ มาลุ้นกันครับ ว่าจะออกเวลาไหน <coughs> คิดว่าคงไม่นานเกินรอครับ ฝากแม่แม่ FC คอมเมนต์ให้กำลังใจพังยิ่งลักษณ์ด้วยเด้อครับ นี่ครับ ตอนนี้อาการเริ่มเจ็บท้องแล้วครับ อยู่ไม่นิ่งแล้ว <laughs> โอ้ ดิ้นขึ้นสุดว่ะ บ่มีคนเดินลูกสร้างอะ มีแต่คนถ่ายคลิปดิ
ตั้งไปแล้วก็แล้ว ตั้งเลย ตั้งหามุมแล้วก็ตั้ง
แม่นอยู่
เสียเวลา เวลาเฮานะ
ครับ นี่ครับ ก็ยังกินเรื่อยๆ ครับ แต่ก็ไม่อยากให้กินเยอะครับ เพราะว่ากินเยอะ เวลาถ้าช้างกินเยอะจะคลอดยากครับ
เห็นหนังบักอันนั้นบ่ บักบำบ่
นี่แต่เจ็บแน่ เจ็บท้องนะครับ มีอาการเริ่มเจ็บตั้งแต่เมื่อคืนตี 1 ครับ มาลุ้นกันครับ สาวท้องแรกพังยิ่งลักษณ์ครับ ฝากแม่แม่ FC คอมเมนต์ให้กำลังใจ เข้ามาติดตามอาการน้องยิ่งลักษณ์ได้ด้วยเด้อครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงเรื่อยๆ อัปเดตเรื่อยๆ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ